ทุกสิ่ง
อย่า
สวัสดีครับ อุ้ยอันนี้ทำไมเหมือนคนจีนเลยอีกคนนึงอ่ะ
นี่เหรอ
เออใช่เหมือนคนจีนเลยใช่ไหมใช่คนจีนไหม
อายุสีที่ที่ช่วยใช่
ก่อนจะรับชมขอคนละไลค์คนละใจให้ผมหน่อยนะครับมันมีผลต่อหัวใจผมมากขอบคุณครับไปชมกันต่อ <laughs> แปลว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่าอะไร
โอ้เขาไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า
ไม่
เนี่ยเป็นคนพี่พี่เนี่ยเป็นคนดัง
我们一起学喵叫，一起叫喵喵喵喵。พี่ไลฟ์สดอยู่ฮะรู้ได้ไงเนี่ย
จริงเหรอ
อุ้ยพี่
จริง
อุ้ยพี่ช่องไหนเนี่ย
ช่องคลอด
ฮะ
ขอ
มามาเดี๋ยวพี่ให้ชื่อช่อง นี่ช่องนี้อุ้ยน่ารักกันจังเลย
พี่
ค่ะ
พี่อะไรเนี่ย
เป็นคนที่ไหนเนี่ยพี่ไลฟ์ใน TikTok ครับ
พี่รู้ไหมเนี่ยเป็นแฝดกันนั้น
เอาเป็นแฝดกันเหรอเนี่ยอุ้ย
นี่
แฝดคนละฝา
พี่ไหนอะชื่อช่องอะ นี่ไงเอโป
เอาพี่สส่งไปให้อะไรหง ชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ไปไหนอ่ะต้องดูในไหน TikTok
อาโก ใช่ครับชื่ออาโกเหรอ
อันนี้
อาโป
เอโปไม่ใช่เหรอ
อ๋ออาโป อ๋ออาโปอาโป
นี่ไงนี่ไง
นี่เตี่ยเองอาโป จำเตี่ยได้หรือเปล่า
เนี่ย
เนี่ยมึงไปดูกี่คนเนาะ
ร้อยสี่สิบ
จำเตี่ยจำเตี่ยได้หรือเปล่าอาโป
เจียอะไรเจียอะไร
อุ้ยไม่เขินนะเนี่ย
เตี่ยเองเตี่ยเอง
น่ารักอะเสื้อแดงขาวต้องวาร์ปละ
เออเสื้อแดงขาวทุกสองคนเลยครับน่ารักสองคนต้องวาร์ปแล้วมาต้องวาร์ปแล้วโอ้โห
โอ้ย
น่ารักเกินต้านอย่าห้ามพี่เลยพี่อยากได้วาร์ป
ว้าคนนี้ชนนี้ใช่ไหม
คนนี้
ทั้งสองคนเลยไม่ต้องแย่งกันให้ทั้งสองคน
อุ้ย
เอาเอา อุ้ยเขินนะเนี่ย
มึงแคปดิแคปดิ
อ่ะพี่ร้องเพลงให้ฟังมา
ขอขอเพลงขอ
เพลงอะไรฮะ
อะไรก็ได้
วาร์ปกูเลย
เอ้าอะไรก็ได้เฉยขอเพลงขอเพลงแล้วอะไรก็ได้เฉยอะไรเนี่ย
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาอืมเอาเพลงอะไรดี
ไม่รู้ว่าคิด อยากฟัง
แฟนผมพี่จะเพลงของอะไรนะครับ
ก้อนหินละเมอ
ก้อนหินละเมอมันร้องไงอ่ะร้องให้ผมฟังสักท่อนหนึ่งดิ
ต่อไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อะไร
นะเพลงเพลงอะไรรักแรกพบก็ได้
รักแรกพบ
ใช่
ทำไมทำไมมีคนขอเพลงรักแรกพบเยอะจังเลย
อ้าว
มา
ดูดิ
แต่วันนี้ฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือนเป็นร้อนฉันทรมาน เรากับโดนมนต์แม่มดสะกดพันนาทีนั้นฉันรักแอบบอกคนเดียว รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธ
พี่หมู
ใช่หรือไม่ แต่จากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
อ๋อ
ป๊อป
ก็
สวัสดีครับ มาแลกวาร์ปเลยร้องเพลงแลกวาร์ปได้ไหม
วาร์ปในไหนวาร์ปพูด
ร้องเพลงแรก วาร์ปวาร์ปในนี้เลยมาวาร์ปในตรงพี่ไม่ใช่ในไม่ใช่ในไลฟ์นะมาวาร์ปตรงพี่นี่
ปูพิมพ์ยังไงวะอ๋อเนี่ย
ขาวน่ารัก
เสื้อขาว
ขาวหนึ่ง เอาหนึ่งวะ
ขาว เสื้อขาวที่ยืนยืนอยู่ด้านหลังหรือเปล่าครับใช่ไหม
ขออีกได้ไหม
มึงจำไม่ได้อ่ะ
คนละหนึ่งวาร์ป
โอ้โหเพลงอะไรฮะมา
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ ขอเพลงที่พี่เล่นได้ สาวลำปาง
ได้
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ไม่รู้ว่าแล้ว
เอ้า เป็นคนลำปางครับนี่
อุ้ยหายไปไหน
เจ้าคนลำเจ้า
อ๋อเป็นอุ้ย ตายแล้ว
นี่คนที่ไหนอ่ะ
แม่ขนาดเป็นคนเหนือยังแพ้คนเหนือเป็นคนเชียงใหม่คร
แล้วพี่
ับ
อู้แจ้งไม่กา
แม่เหรออยู่เชียงใหม่
เพลงอะไรมึงอ่ะ
แม้ในคืนที่ไร้ดาวไม่ได้หาไรนะแต่ส่องแสงส่องสกาวเปรียบบนดาวข้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะเสียไปรักเธอแม้ในคืนที่ไร้ดาวไม่ได้หาไรนะแต่ส่องแสงส่องสกาวเปรียบเป็นดาวข้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะเสียไปรักเธอ แล้วกันเช้าอยู่ได้ยินเป็นประจำไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะขับก็อาจจะพูดไม่กันไปขับมาดูเป็นลายลมต้องดูคนในการกระทำไม่ใช่ว่ามองแค่ที่แบบผ่านความคิดสวยงามกับสิ่งที่เป็นหลายคน แค่แง่มองเธอคงไม่อาจเอื้อมจะลองเพลงฟังและกันถ้าคุณนั้นขาดเพื่อน
มึงของ
สวัสดีครับ มาเลยสองวาร์ปสองวาร์ปต้องให้พี่สองวาร์ปต้องให้พี่พี่ทวง ไม่ได้นะไปไปหาถึงลำปางเนอะถ้าบ่ฮื้ออะ
โอ้อันเลยกะ
นี่นี่นี่ของกู
อะไรกัน
อีก
โอ้ย น่ารักเกินน่ารักเกินอายุเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้อายุเลย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
วิพี่เดี๋ยวไลฟ์ไปเดี๋ยวไลฟ์โดนแบนเหรอ
สิบห้าบวกสอง
อะไรนะ
สิบห้าบวกสอง
H E C H
สิบห้าบวกสองสิบสิบอุ้ยสิบเจ็ดอีกปีเดียวฮะผ่านเกณฑ์ละ
ใช่
กูไปดูมีนี้
แจกให้แล้ว
เตรียมไปโถมโอ้โหเตรียมไปโถมเฉย น้องน้องเตรียมโดนโถมแล้วใช่ไหม น้องเตรียมเตรียมโดนโดนแฟนคลับโถมแล้วใช่ไหมเริ่มมีแฟนคลับละ
ไม่มีไม่มี
เนี่ยจัดไปเลยครับผมทุกคนขึ้นให้ละ คุกโอ้พิมพ์คุกมาเต็มเลยอย่าครับอย่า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  อย่า
พี่
เย้ เปิดเฮช
แฮชแท็กกันจอมแก่นเอ้ยไม่ได้นะกันจอมแก่นนี่ได้อยู่แต่อย่ากันกันอย่างอื่น
พี่คะขอเพลงอกหักหน่อยมีคนขอมา
มาอยากฟังเพลงอกหักไกลเราสองคนอ่ะเดี๋ยวร้องเพลงอกหักให้
ไอ้เราเร็วที่คนถามว่าเอาเพลงอกหักอะไร
เอาเพลงอะไรดี
เพลงอะไรดี
เอาแล้วแต่พี่เลย
อ้าว ครูแบงค์เรียก ครูแบงค์เรียกหาอันนี้ใช่เพื่อนเราปะเนี่ยใช่เพื่อนเราปะเนี่ย
เออมันเจ็บ
วันนี้ลาแล้วลาแล้วเอาใบลาแล้ว
ตรง ที่โอข้างซ้ายอะ
โอ
เพราะว่าวัน้
ใบลาแล้ว
อยากเดี๋ยวจะ เยี่ย โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมีคนรู้จักเยอะเลยเนี่ยทำไมเนี่ย
ขอตายก่อน
เดี๋ยวมาได้ไงก่อน
ไม่ไม่วันนี้มันสถาปนาไงแต่ว่าให้แม่มารับกลับบ้านแล้ว
อ่ากลับบ้านแล้ว
ใช่
ใช่เพราะว่าอืมไม่มีอะไรทำก็เลยกลับ
ช่วงเวลาเพลงอะไรอ่ะช่วงเวลา
ไม่ไม่มีเสื้อขาวเลยเนี่ยไม่มีเสื้อขาวเลย
เออทำไมเสื้อขาวแต่เมื่อกี้เนี่ยน่ากลัวนะเนี่ยเสื้อขาวไหนครับเนี่ยเพื่อนๆผม
มาขี้ตัวกันเนอะ
เออนั่นเนาะหลอนหมดแล้วนี่
เนาะเนาะเนาะไปแล้วนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย เออ น่ารักเกินใจ
พี่พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดอยุธยาครับ
อยุธยาโอ้ใกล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 ้ๆพี่ใกล้ใกล้ๆพี่อยุธยาอยู่เชียงใหม่เชียงใหม่
โอ้ สามชั่วโมง
โอ้โหยโอ้โหย
มันใกล้ตรงไหนพี่
<laughs> ใกล้ดี
ใกล้กี่โมง
มาพี่มีเพลงมาร้องให้ฟังอยากฟังเพลงอะไรไหม
พี่ร้องเลยหนูฟังได้หมด
นี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง
เพลงไหนก็ได้
เพลงอะไรดีวะ
น้ำตาชาวบ้านของบุฟเฟ่ครับ
น้ำตาแค่เบ้า เขาไม่แลกเราแล้ว พอ
เก่งพี่ไหว พี่โคตรเก่ง
พี่พี่ก็ร้องเป็นพี่ก็ร้องเป็นแค่นี้แหละ
ดีมากดีมากเก่งแล้วพี่พอมาก
เออ
มีเพลง
สุดยอด แม้ฉันเขาได้ช้าที่เธอรักเขา แม้ฉั นก็ดีใจ ที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่เธอ ให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้ เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไป ครอบครอง ขอบคุณครับ
โคตรพออ่ะพี่
ขออีกทีหน่อยขออีกทีหน่อย
อืมขอไอจี ขอไอจีเหรอ เดี๋ยวพี่ให้อันนี้ดีกว่าได้ทั้งไอจีได้ทุกอย่างเลยอันน่ะเดี๋ยวพี่ให้ช่อง
เหรอ
ช่องไลฟ์สด
อ้าวพี่อะไร
มาเดี๋ยวพี่ให้ช่องไลฟ์สด
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อ้าวพี่อยู่บ้านครับพี่อยู่บ้าน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ส่งให้แล้วนะพี่ส่งให้แล้วนะตรงตรงตรงแชท
อ๋อโอเคครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ X
ได้
X C
ครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs> ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย ทำอะไรครับเนี่ย เอาอะไรวะ
พี่ต้องเป็นเหมือนหนูค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พี่แอบอัดคลิปหนูอยู่ปะเนี่ยหน้าพี่ชัดนะ
ถูกต้องพี่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ไม่ได้อัดคลิปพี่ไลฟ์สดอยู่
พี่มีน้ำเนสเล่ไหมคะพี่ช่วยถามคนทางไลฟ์พี่ให้หน่อยมีน้ำเนสเล่ไหมคะ
ทำไมล่ะ
หนูเป็นบีอาสาวพี่จะไปหาตามหารักแท้ในคอนเสิร์ตหนูอยากได้ฉลากไปชิงโชคพี่มีน้ำให้หนูไหมคะ
โอ้โหคือจะเอาฉลากไป
ชิงโชคบัตรคอนเสิร์ตพี่ช่วยหนูหาหน่อย
ชิงโชค โอ้โห ไม่ต้องชิงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เปย์ให้เลยเท่าไหร่ค่าบัตรอ่ะ
มาเลยพี่สามร้อยพอ
โอ้โห มาเลยสามร้อยบอลเลยชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยสองคน
ฟวยหัวฟวยค่ะ
อะไรนะ
ฟวยหัวฟวย
เอาอีกที
เป็นชื่อจีนพี่ฟวยหัวฟวย
โอเค
พี่ พี่หนูจะได้ออกช่องนำปะเนี่ย
ไม่ดังครับไม่ดัง
ดังดังพี่เดี๋ยวหนูจะทำให้ช่องพี่ดังพี่
มาเลยงั้นอ่ะ
ที่ร้านชัดเลยอันนี้แหละ
โอเคดีเดี๋ยวอ่ะอ่ะพี่ทิ้งทิ้งช่องให้ละ TikTok ชื่อช่อง TikTok เอง
โอ้ยโอ้ยตอนนี้เดี๋ยวเพื่อน ให้หนูร้องว่าพี่แล้วพี่เล่นกีตาร์
จัดไปได้มาเพลงอะไรอยากร้องเพลงอะไร
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอก
จัดไป
ที ฉันรู้แทนแทน
เดี๋ยวพี่พี่ร้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ร้อง <laughs> ร้องนำให้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวโอเคโอเคแล้วมันจะ delay
เดี๋ยวพี่ขึ้นให้เดี๋ยวพี่ขึ้นให้
มันจะ delay ปะเนี่ยพี่มันจะ delay หรือเปล่า มันแป๊บนึง
เธอ กับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉัน
แป๊บนึง พี่ มันจะดีเลยไหมมันจะดีเลยไหมเสียงหนูกับกีตาร์พี่อ่ะ
delay แน่นอนหนูมัน delay แน่นอนมัน delay แน่นอน
เดี๋ยว
โอ
เดี๋ยว้
ย
ฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้เอา พี่ขึ้นมาก่อนก็ได้พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา เธอกับฉันเราเป็น
เธอ กับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอก
ฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉัน อยากรู้สายตาที่เธอมีให้ฉันมันหมายความว่าอะไร เป็นแต่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่รู้ ให้คิดอะไรกับฉัน
พี่ว่าน้องร้องคล่อมจังหวะพี่แล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่พี่กระตุกเดี๋ยวพี่กระตุกพี่กระตุกพี่ พี่อย่าลืมช่วยหนูหาฉลากนั้นเล่นๆนะคะสำหรับใครที่กำลังดูดูพี่อยู่อะ
เอาเอาไอจีมาเอาไอจีมาเดี๋ยวให้คนส่งไปให้เลย
ทัวร์จะมาลงหนูปะเนี่ยพี่หนูร้องเพลงไปแล้วอะ
<laughs> เอาไอจีมาเอาไอจีมา ทิ้งวาร์ปหน่อยทิ้งวาร์ปหน่อย
พี่พี่พี่ใครใครที่กำลังดูอยู่หนูขอรหัสเน็ตเล่หน่อยนะคะแค่คอยเป็นห่วงรักเธออยู่ห่างๆช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป พี่เสียงหนูพอจะออกช่องดังได้ไหมคะหนูจะไปโตไปเป็นนักร้องเธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ
น้องอยากเป็นอะไรก็ได้ครับสู้
เป็นคนดีก็พอใช่ไหมพี่
ๆใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้ไอจีใครอันนี้ไอจีใคร
พ่อหนู
ใครมีรหัสนะส่งไปให้น้องเขาเลย ส่งไปให้น้องเขาเลย
พี่พี่พี่ร้องเพลงอีสานได้ไหมคะหมวดหมู่อีสาน
เพลงอะไรอ่ะอีสานอ่ะ
บุญบุญบุญถลาค่ะยอดบุญถลา
โอ้
รักเธออยู่ห่างๆพี่อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้พี่เรียนอยู่ไหนพี่เป็นคนที่ไหน
เป็นคนเชียงใหม่ค่ะเป็นคนเชียงใหม่
เป็นคนกรุงเทพ
โอ้เป็นคนกรุงเทพเหรอ
อาจารย์เขาเขาจะหาวิธีทำให้หนูหนูกำลังออกช่องดังอยู่เนี่ย คนดูจะหลายแบบหลายคน ส่วนตัวฉันก็กลายเป็นคน
อะไร นี่พี่เห็นไปทุกโรงเรียนนี่ไม่มีโรงเรียนไหนแบบเรียนเลยทำอะไรกันก็ไม่รู้
หนูกำลังเรียนดนตรี
อ๋อเรียนดนตรีอยู่เหรอนี่เหมือนไม่เรียนนะเนี่ย
หนูจะร้องหนูจะร้องเพลงให้พี่ฟังพี่
พี่ไปละพี่ไปละพี่ไปละบ๊ายบาย
อ๋อสวัสดีค่ะ
ปวดหัวจัดเลยน้องคนเนี้ย โอ้ย เจอคนเดิมได้ไงเนี่ย เจอแก๊งเดิมอีกแล้ว
พี่อยากให้เพื่อนหนูเป็นนักร้องนำอ๋อมันเป็นพรหมลิขิต
เพลงอะไร ผมลิขิตจริงๆเหรอ
พี่คิดถึงหนูไหมอ่ะ
โอ้โหคิดถึงที่สุด
พี่เล่นกีตาร์ให้เพื่อนหนูเร็วเพราะว่านานๆที่เราจะกลับมาเจอกันนะในวันนี้อ่ะ
โอ้โหนานๆทีเพิ่งผ่านไปสองนาทีน้อง
พี่ปวดหัวปะ
ปวดมากเลยโอ้โหแบบหัวจะระเบิดละเจอแก๊งเนี้ย
จากชีวิตนะพี่
สีสันชีวิตเฉย
ใช่ หลายๆโรงเรียนจะไม่เล่นกับพี่นะ
เออจริงจริงแก๊งนี้น่ารักสุดละ
มาเร็วมาเร็วเฟซอีกเพลงนึง เยอะอันนี้มาแล้วมาแล้ว
มาร้องดิ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง รักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอม ไปแล้วบ๊ายบาย น้องเขาน่ารักนะแบบแต่ติดขี้เล่นจัดเลยเนี่ย เลยฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ร้องเพลง
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าพี่เล่นกีตาร์
อ้าวก็เห็นไง
อ๋อเห็นแล้วมา เพลงอะไรดี
ได้หมด เอาได้หมดเลยพี่ ได้หมดเลยพี่ เอาดังๆแต่นะมีคนดัง
คิดก่อน
เอามันเสียง
แค่เธอวางล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อเธอ แม้เธอต้องการการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไร ขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอ ฉันยอมมีแต่เธอแม้สาลิกา นิ่งทอง
ร้องโคตรเพอเลยพี่อุ้ย ร้องโคตรเพอเลย พี่
ไลฟ์สดอยู่ครับ ไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดอยู่
พี่ช่อง
ดังแน่อ่ะเป็นเป็นคนที่ไหนนี่ดังแน่แน่อ่ะเป็นคนที่ไหน
เป็นคน
คนเหนือ
เป็นคนเหนือคนเจียง
คนเหนืออีเป็นคนจังหวัดอย่างอะ
เชียงไฮ้จะ
ไม่รู้ไหม
โอ้
นี่ไง
ไอ้ก็อยู่เจียงไฮ้ไอ้อยู่แม่สายนี่
ใช่ค่ะ
อุ้ย
แม่น แม่นแต่ว่าตอนนี้ไออยู่เชียงใหม่นะตอนนี้ไออยู่เชียงใหม่
อุ้ยพี่ดังไหมเนี่ยตอนจะค้นหาได้คือเน็ต
อ่า ดังไฟครับได้อยู่ดังไฟ
เฮ้ย พี่เอาพี่ พี่จะไปเอาลงพี่จะไปเอาลง พี่จะไปเอาลงไอ้เปิ้ล
ปะปะกันใน YouTube
อุ้ย
ปะกันในยูทูบได้กับพี่เหย
<laughs> ได้ก็มีเลย เออได้ครับได้เลย
พี่ขอตังค์สักสาวดิเหรอ
โอ้โห ไอ้ก็กินมาม่าในกูวันนี่โอ้โหมาขอตังค์สาวบาท
ก็เจอไอ้ได้กินมาม่าผมได้กินแก้บเหรอ
โว้โหเกินท่านก็
พี่เขาคนที่แน่ก็
พี่เป็นคนแม่สายแต่ไอ้คนเชียงใหม่ คนดังปะคนดัง
เฮ้ยไอ้เฮีย นี่เหรอพี่
ดังไฟครับดังไฟ
เฮ้ย เฮ้ยคนดังแล้ว เป็นเป็นคนดังไทยก่อน
<laughs>
เดี๋ยวหังปัดเดียเขาเล่นกันเนี่ย
เขาจะ
บอบอกไปเดี๋ยวพี่
ครับไปเจอกันไปเจอกัน
โอ้บอบอกเจอเดี๋ยวพี่โอ้ย
<laughs> ใครจะพูดอยู่หลังกล้องก็ถ่าย โอ้ยโอ้ยไปมาเจอกัน
หมอ
สวัสดีจ้า
เนาะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ดี ค่ะ
ได้ยินผมเปล่า
ได้ยิน
หมายถึงเสียงใจอ่ะได้ยินเปล่า อะไร มาผมผมมีเพลงมาร้องให้ฟัง ร้องเพลงให้ฟัง
เสียง วัน
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อะไรที่เขาหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
ตบมือดิตบมือตบมือตบมือ พอไหมพอไหมบอกเขาบอกเขาพอไหม
เขาบัตรไม่ทำไม
อ๋อ
บอกว่า
บัตร บัตรบัตรไม่ต้องบอก
จ้าเอ๋ยังไม่ได้ปัดครับผม พี่ไม่มีอะไรจะบอกตอนนี้พี่ไลฟ์สดอยู่นะครับไลฟ์สดอยู่ ใน TikTok